ครับวันนี้เราก็ออกมาทดสอบเหยื่อใบเคาะโทนนะครับ เอ่อผลงานวันนี้ มาสองแต้มแล้วครับ ตอนนี้มาสองแต้มแล้ว แต้มแรกนะครับ ตัวตัวตัวพ่อแต้มสองตัวแม่ ตัวแม่ที่ใหญ่กว่า โปแก้วจับตัวแม่นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ หมายก็ธรรมชาติครับ ใบเคาะนี่แน่นอนอ่าโปแก้วโชว์หน่อยครับ
แป๊บนึงครับ
gripper มาเลย เออ
แป๊บนึงครับ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับ
ทำได้ครับ
ยกครับ เออโอ้โห ลายสวยฮะ เหยื่อครับเหยื่อดูเหยื่อครับเหยื่อ โอ้โห ใบเคาะโทนครับ มีไว้ติดกล่องแน่นอนครับไม่ ไม่ผิดหวังแน่นอน ยืนยันหน่อยครับ
สุดยอดครับ
โอ้โห
เป็น tester มา
tester ผู้รูปหล่อครับ tester แก้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งก่อน
ถ่ายรูป ภาพนิ่งก่อนครับ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ ชัดเจนขอบคุณครับ